สวัสดีครับทุกคน อันนี้ Kao Tang น้อยวันนี้ไปฉีดวัคซีนมานะคะ วันนี้ Kao Tang ไปฉีดวัคซีนมาใช่ไหมลูก วัคซีนแก้พิษสุนัขบ้าใช่ไหมฉีดตรงไหนอะลูก Kao Tang ไปฉีดตรงไหนมาคะ Kao Tang ไปฉีดตรงไหนมา วัคซีนแก้พิษสุนัขบ้าไปฉีดตรงไหนมาหึ ซึมนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้ไปฉีดวัคซีนมาที่ออกไปหาคุณหมอหมอแล้วก็ไปฉีดวัคซีนมานะคะ แม่ๆก็จะซึมนิดนึง Kao Tang หันมายิ้มให้หน่อยค่ะ <laughs> อันนี้จะบอกว่า Kao Tang หาเขาเป็นเชื้อรานะคะ ตรงนี้ เป็นเชื้อราเห็นไหมทุกคน เป็นเชื้อรา แล้วคราวนี้คุณหมอหมอเขาก็ให้ยามานะคะ อันนี้จะมาแนะนำสำหรับแบบอ๋อน้องหมาที่แบบเป็นเชื้อราเนาะ โอเค เขาก็จะให้เป็นแบบเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้ตัวนี้เป็นยาตัวนี้เลย ซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นเอาไว้ฉีดเช้าเย็นนะคะสำหรับแบบ เออเวลาเป็นนะคะ ก็ฉีดทุกวันเช้าเย็นเลยยี่ห้อนี้เนาะ อันนี้ที่คุณหมอเขาแนะนำมานะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือยาสระเดี๋ยวเอาไปไปเอาไปเอายาสระมาให้ดูนะคะ ยาสระก็คือตัวนี้นะคะ Kao Tang รีวิวยาสระสิ ยาสระก็คือตัวนี้นะคะ อันนี้คุณหมอเขาให้ใช้คู่กันสำหรับน้องหมาที่แบบเป็นเชื้อราเนาะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ แล้วก็ยาสระแล้วก็ยาใส่ตัวนี้นะสำหรับน้องหมาที่แบบเป็นเชื้อราแบบ Kao Tang ซึ่งอันนี้รักษามาประมาณนึงแล้ว ประมาณแบบเกือบเดือนแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่ามันดีขึ้นนะคะ ก็คือ อ๋อเชื้อรา มันแบบจากแบบตอนแรกๆเป็นเยอะ ตอนนี้ก็คือดีขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเชื้อราให้ทุกๆคนดูให้แม่ๆดูนะคะ นี่ นี่นะคะอ่ะโอ้โหทำความสะอาดจู่ๆแล้วลูก อันนี้ก็คืออัปเดตเชื้อราก็คือดีขึ้นนะคะ เออเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ คือยาสระคุณหมอเขาบอกว่าให้สระทุกสามวัน แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีเวลาเนาะขนาดนั้น เราก็สระเราก็อาบน้ำแบบอาทิตย์ละหนึ่งหนึ่งครั้งนะคะเธอจะจู่ทำไมอะลูก เราอาบน้ำให้น้องอาทิตย์ละครั้ง แล้วก็ยาฉีดก็คือฉีด เช้าเย็นนะคะ ใช่ไหมลูก เอามืนมืนใช่ไหมครับอ้วน ใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องจะหายจากเชื้อราไหมลูกหายไหมคะจากเชื้อรานะลูก หายไหมคะ โอเคหายนะคะ โอเคโอเค เดี๋ยวมาดูความน่ารักอุ้ยยุงยุงความน่ารักนะคะ ทุกวันก็คือจะ มาให้กับพุงแบบนี้แล้วดูทุกคนดูทำท่า อ่าฮะน่ารักจังเลย ไอ้เต้า ไอ้เต้าเวดดี้ของมามีเป็นเชื้อรา เออใครจะเลี้ยงพันธุ์เวดดี้ เวดดี้ค่อนข้างที่จะแบบแพ้ง่ายมากนะคะซนมากเห่าเก่งแพ้ง่าย แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็น feel แบบ กินไก่ก็ไม่ค่อยได้นะลูกเนาะ หนูกินไก่แล้วหนูก็แพ้ใช่ไหมคะคุณหมอหมอบอก แล้วก็ดำง่ายที่สำคัญนะคะทุกคน ใครคิดจะเลี้ยงเวดดี้ก็ คิดให้ดีก่อนถูกไหม เออหาวแล้วนะคะ เออวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ส่วนใครมีคำถามเรื่องการเลี้ยงเวดดี้ ก็ถามได้นะคะ เดี๋ยวเราจะตอบให้เลยนะคะ อันนี้น้อง Kao Tang ก็อายุสี่ขวบจะขึ้นห้าขวบแล้วนะคะ เป็นเพศ เพศอะไรคะหนูเป็นเพศอะไร เพศชายนะคะ มีจุจู่ด้วยนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่นะคะว่าหลังจากใช้ยาแล้วก็ใส่ฉีดยาแล้วก็ใช้แชมพูแล้ว Kao Tang หายดีหรือยังนะคะ โอเค bye bye พี่ๆก่อนลูก Kao Tang จะไปนอนแล้วใช่ไหมคะ bye bye เดี๋ยวไว้มาลงคลิปอีกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะคะ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ <laughs> นี่นะคะท้ายคลิปก็ฝากถึงความน่ารักของน้องเวดดี้ไว้นะคะ ทุกคนอ่ะ Kao Tang ฝากความน่ารักหน่อยอุ้ยถอนหายใจทำไมอะลูกมามีให้ฝากความน่ารักแล้วหนูถอนหายใจ หนูถอนหายใจตอนที่มามีบอกให้ฝากความน่ารักหนูมีไหมคะความน่ารักอะลูก Kao Tang มีความน่ารักไหม <laughs> มีไหมความน่ารักให้ฝากมีไหมคะ มีไหมความน่ารักให้ฝากยิ้มหน่อยค่ะ <laughs> ไอเสือยิ้มยากเหรอคะเสือยิ้มยาก โอเค bye bye ก่อน bye bye พี่พี่ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจยาเชื้อราเดี๋ยวไว้ผมแปะลิงก์เป็น affiliate ไว้ให้นะคะ ผมจะได้ค่าขนมนิดหน่อยนะคะ bye bye กัน บ๊ายบาย